สวัสดีค่ะ คิตตี้มาแล้วนะคะ วันนี้คิตตี้ก็จะมาทำพิซซ่านะคะ แต่เพื่อนๆเอ๊ะจำได้ไหมนะ คิตตี้ทำพิซซ่าตอนนั้นไปแล้วแต่เป็นพิซซ่าใหญ่ คิตตี้เกือบจะกินไม่หมดเลย แต่ตอนนี้คิตตี้จะมาทำพิซซ่าแบบถ้วยๆนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแป้งสาลี แป้ง ไข่ปูอัด แฮม เนยจืดนะคะ ที่เราไปละลายในไมโครเวฟ แล้วก็โยเกิร์ตตักสองช้อนชีสนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของคิตตี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกริ่งกุ้งกิ้งเพื่อกำลังใจให้น้องคิตตี้พาเพลินด้วยนะคะ แต่วันนี้ตอนนั้นคิตตี้ใช้ เตาไฟฟ้าใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คิตตี้ก็จะมา ใช้เตาอบนะคะ เพราะแม่คิตตี้เพิ่งสั่งเตาอบมาให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาใส่ไข่เลยนะคะ และไข่ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เนยจืดเลยนะคะ เนยจืด เนยจืดของคิตตี้เหมือนน้ำมันเลยค่ะ จะใส่โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ต ต่อไปใส่แป้งนะคะ แป้งนี้กินได้นะคะนี่ คนให้เข้ากัน เขาเรียกว่าผงฟูนะคะคิตตี้พูดผิด คนให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ที่มันฟูเพราะโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตจะทำให้แป้งหรือไข่มันฟูค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คิตตี้ก็จะบี้ให้มัน เบนๆ เริ่มเข้ากันแล้วนะคะทุกคน คิตตี้จะใส่เริ่มจากสองช้อนนะคะ หนึ่ง สอง ค่อยๆใส่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละค่ะ คนให้มันเป็นก้อนเลยนะคะ วิธีนี้คิตตี้ก็ใช้เหมือนตอนนั้นเลยค่ะ ก็คนไปเติมแป้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นก้อนนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ดูคลิปต่อก่อนๆที่คิต ตี้ยังที่คิตตี้เคยทำพิซซ่าไปแล้ว ไปดูได้นะคะ แม่คิตตี้ลงแล้วค่ะ คิตตี้ก็จะคนไปเรื่อยๆให้มันเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะเป็นก้อนแล้วนะคะ คนจนกว่ามันจะเป็นเกาะตัวติดกันเลยนะคะ ผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เริ่มหนืดมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนจนกว่ามันจะเริ่มเกาะตัวกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเกาะตัวกันแบบนี้แล้วนะคะ คนอีกนิดนึงก็จะเริ่มได้แล้วค่ะ คืออันนี้คือคิตตี้ทำเองเลยนะคะ ถูกทำเองค่ะ ต่อไปคิตตี้จะได้ทำขนมได้ อันนี้คือสูตรของคิตตี้นะคะ สูตรง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม เดี๋ยวเราจะไปเริ่มใส่ นี่ถ้วยเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะทาน้ำมันตรงมือก่อนนะคะ อันนี้คิตตี้ใช้เนยเนยทาทาทั้งถ้วยนะคะ เพราะว่าไม่ให้แป้งอันนี้ติดถ้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเนยทามือเลยนะคะ ค่ะ นี่เลยนะคะ เราจะช้อนออกก่อน ก็จะถือขึ้นมาเลยนะคะ คิตตี้ก็จะนวดนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ค่อยให้มันติดมือค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะไม่ติดมือเลยนะคะ เพราะว่าคิตตี้ทาเนยแล้วเนาะ ค่ะ ต่อไป ก็จะมาปั้นให้มันเป็นก้อนกลมเลยนะคะ แล้วแต่ไซส์ทุกคนเลยนะคะว่า ทุกคนจะปั้นเป็นก้อนขนาดไหนนะคะ วันนี้คิตตี้ทำสี่ถ้วย คิตตี้ก็จะปั้นใส่ถ้วยสี่ก้อนนะคะ แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวคิตตี้ก็ ทำไปเรื่อยจนกว่าแป้งจะหมดเลยนะคะ อ่ะคิตตี้ก็จะนวดนวดนวดให้มันไม่ติดมือก่อนค่ะ คิตตี้ก็จะ โปะลงไปเลยค่ะ โปะลงไปเลย แล้วก็บี้บี้แบนๆอย่างนี้นะคะ บี้บี้แบนๆ ให้มันแบนๆนะคะ เราใส่แค่พอครึ่งถ้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราเข้าเตาอบ เดี๋ยวมันจะฟูเองค่ะ ฟูตามของมันค่ะ ใส่โคนอีกนิดหน่อย เพื่อให้ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ไปตกแต่งนะ ตกแต่งหน้าไหมนะ อุ๊ย ลืมไปว่าลืมมายองเนสกับมะเขือเทศ แต่ไม่เป็นไร เราเอามาแล้ว เราไปตกแต่งกันเลยนะคะ จ้า ใส่นิดหน่อยเพราะเราทานพิซซ่าจิ๋วไม่ได้บอกคำพิซซ่ายักษ์ มะเขือเทศจะลงเยอะมาก ไปไกล ใช้ช้อนกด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 ยากมากเลยอ่ะเพราะมันไม่ใช่พิซซ่านอกถาดมันเป็นพิซซ่า ไม่เย็นมากเลยเติมชีสนิดหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อยก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะโปะรอบหนึ่ง หรือสองรอบ แล้วก็จะมาใส่ปูอัดกับแฮมนะคะ นี่คิตตี้เริ่มแพ้ ปูอัดนี่คือชิ้นใหญ่มาก ใส่เป็นรูปดาว ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ ต่อไปใส่ชีสเพิ่มเลยนะคะคือคิตตี้ชอบชีสมากหมกแบบ ใส่ชีสตรงกลางนี้ ถ้าทุกคนต้องการแบบยืดยืด ก็ใส่ชีสเยอะล้นๆเหมือนคิตตี้เลยนะคะ คือนี่คือแบบล้นมากเลยค่ะ คือเพราะว่าตอนมาละลายก็จะได้ ยืดชีสยืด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 มากเลย ทุกคน คิตตี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสกันเลยนะคะ ซอสโลซ่า ปวด เราไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ติ๊กก็เอาไปใส่เตาอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราอีกสักสามสิบนาทีเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้พิซซ่าของคิตตี้ก็ได้แล้วนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคิตตี้จะชิมให้ดูเลยนะคะ ชิมชิ้นนี้ก่อน รายการ นี่ค่ะ นี่นะคะสวยไหมคะสวยไหมคะ น่ากินมากค่ะ ทุกคนคงจะคิดว่าทำไมคิตตี้ถึงไม่จับใช่ไหมคะเพราะว่าคิตตี้เอาออกมาจากเตาอบเลยนะคะ เดี๋ยวคิตตี้ก็จะกินให้ดูเลยนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกันได้เลยนะคะ ตามคลิปได้เลยค่ะ
ครั้งที่แล้วมันถามว่าถ้วยอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
อันนี้อร่อยกว่า
เตาอบกับกระทะอันไหนดีกว่ากัน
เตาอบดีกว่า คิตตี้จะ นี่ค่ะ
ร้อนด้วย
แต่ว่าห้าสิบเต็มสิบเลย นี่ค่ะแป้งของมัน เหมือนคัพเค้กเลยค่ะตอนนี้เหมือนคิตตี้กินคัพเค้กอยู่เลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆอยากกินเหมือนคิตตี้เพื่อนๆก็ไปทำกันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของคิตตี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดดิ่งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิตตี้พาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราคิตตี้ขอกินต่อนะคะ บ๊ายบาย